สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ อาร์แอล Channel อีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งให้กับ อาร์แอล Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ออยก็จะมาอัปเดตดอกไม้นะคะ สวยๆนะคะ ในสวนของออยนะคะ แล้วก็ผักนะคะ พืชผักสวนครัวให้ได้ชมกันนะคะ ดอกไม้ก็มีหลากหลายชนิดเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งสีสันนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าแต่ละดอกแต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ เช่นดอกนี้ออยก็ชอบมากเลยนะ สีชมพูนะคะ มีขาวอมชมพู ชมพูอมขาว หรือว่าจะเรียกว่าม่วงก็ได้เนาะ เป็นชมพูอมม่วงนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นดอกสีขาว ต้นนี้นะจะคล้ายกับต้นแมงลักเนาะ ถ้าเป็นผัก แต่อันนี้มันไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็คือดอกไม้เนาะ ก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็จะมีความสวยในตัวเองนะคะ ก็จะมีเขาจะออกดอกให้เราได้เชยชมทุกปีเนี่ย ประมาณ 2 รอบนะคะ ครั้งนี้ก็คือเป็น ฟูลลิ่งใช่ไหมคะ ก็จะอยู่ที่เดือนนี้แล้วเวลาถ้ามันกะว่ามันร่วงออยก็ตัดแล้วเขาก็ขึ้นใหม่นะคะ ในช่วงซัมเมอร์ด้วยเนาะ ฟูลลิ่งก็คือฤดูใบไม้ผลิเนาะ ออยก็เลยพูด <laughs> สลับกันไปถือว่าได้สอนแลกเปลี่ยนไม่อย่าเรียกว่าสอนแลกเปลี่ยนเนาะ เป็นภาษาเยอรมันไปด้วยแล้วกัน คือบางคำบางทีมันคิดไม่ออกเนาะ ก็จะมีสอดแทรกภาษาเยอรมันลงไปบ้างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบสีชมพูนะ คล้ายกับกุหลาบหินหรือเปล่า ออยก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่าออยก็ได้ทำการปลูกเขาก็หลายปีแล้วนะ เขาก็สวยทุกปีก็จะอย่างเงี้ยล่ะ ก็จะฤดูกาลนี้ก็จะออกดอกให้เราได้เชยชมอยู่เสมอๆนะคะ เวลาเขาออกดอกแล้วเวลาเขาจะร่วงนะคะ ก็ต้องตัดออกแล้วก็เขาก็จะออกดอกใหม่ให้เราได้เชยชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบสีขาวนะคะ กุหลาบขาวเนี่ยออยก็เป็นคนที่ชอบอีกเช่นเคยนะคะ ชอบมากๆดอกไม้สีขาวนะคะ เขาจะมีค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบขาว ต้นนี้ก็ยังออกไม่เยอะ เดี๋ยวจะมีอีกเรื่อยๆนะคะ มีเดี๋ยวให้ออยจะผลัดเปลี่ยนให้ชมเรื่อยๆเนาะ เพราะว่ามันจะมีหลายต้นเขาจะออกดอกไม่พร้อมกัน อันนี้ก็จะเป็นดอกสีเหลืองเนาะ แต่บางต้นเนี่ยออยก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยว่า <laughs> ออยจำชื่อเขาไม่ได้ทั้งหมดค่ะ เพราะว่าดอกไม้มันเยอะมากๆนะคะ พอ <laughs> เวลาเราซื้อมาปลูกเนี่ยทีแรกเราก็จำแต่ถ้าจะให้ข้อมูลจริงเราก็ต้องไปค้นหาเนาะก็จะมาบอกทีละ ชื่อทีละชนิดได้เนาะแต่แบบ ด้วยความที่เราอยากให้เห็นความสวยงามของดอกไม้ในประเทศเยอรมันหน่อย ก็เลยอัปเดตให้ดูอาจจะไม่ได้บอกชื่อหมดทุกชนิดนะคะ ชมดอกไม้แล้วเราก็มาชมผักสวนครัวออยสักนิดนึงเนาะสลับ กันนะคะ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้ง ตอนนี้ก็เริ่มสวยแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่เด็ดนะคะ ยังไม่เด็ดมาทานเนาะ รออีกสักแป๊บนะคะ รอให้เขาสวยกว่านี้ก่อน แต่เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้มีแสงแดดใช่ไหมคะ ก็จะทำให้พืชผักของเราเนี่ย มีความสุขมากนะคะ ตอนเช้าๆได้รับแสงแดดนะคะ จนกระทั่งตกบ่ายอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ถือได้ว่าร้อนมากสำหรับยุโรปเนาะ ก็มะเขือของออยก็เริ่มแล้ว ตอนนี้ขึ้นมัธยมต้นเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกสักพักก็จะไปอยู่ที่มัธยมปลายต้องรอลุ้นกันต่อไปเนาะ แต่บางต้นก็ยังอยู่ประถมปลายอยู่นะคะ <laughs> เนาะ ทั้งที่ปลูกพร้อมกันนะคะ เราจะสังเกตได้เลย นะคะ บางต้นเนี่ยเขาก็จะเติบโตเร็ว ก็คงจะเหมือนกับคนเราเนี่ยแหละเนาะ กินมากกินน้อยออกกำลังกายมากออกกำลังกายน้อยอาจจะมี เตี้ยบ้างสูงบ้างนะคะ ขาวดำบ้าง ขาวบ้างดำบ้างอะไรเงี้ย ก็คือจะสลับกันเนาะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะเป็นแบบนี้เนาะ วัฏจักรนะคะ แต่ว่ามะเขือตอนนี้ก็ถือว่าพอใจมากในระดับหนึ่งก็แล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแตงกวานะคะ แตงกวาของออยก็ เริ่มแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มยืดตัวแล้วนะคะ อีกไม่นานก็คงจะออกลูกให้เราได้ทานกันนะ ก็รู้สึกว่าฤดูกาลนี้เป็นอะไรที่มีความสุขมากๆนะคะ ออยก็ได้อยู่กับสวนนะคะ ทำปลูกผักปลูกดอกไม้เนี่ยค่ะ ก็คือความสุขอีกอย่างหนึ่งที่ออยชอบมากๆเลยนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันความสุขนี้มาให้กับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆท่านได้รับชมกัน อันนี้ก็เป็นข้าวโพดนะคะ สังเกตดูว่าออยจะถ่ายให้ดูก่อนที่ออยจะรดน้ำนะคะ ดินจะแห้งมากนะคะ ก็น่าสงสารพวกนางนะคะ ตอนนี้พวกนางก็เริ่มแบบ โอ้ชูคอกันแล้วค่ะ ไม่ยอมตายแล้วค่ะ นี่ก็คือหลังจากที่รดน้ำก็รู้สึกว่าสดชื่นเปล่งปลั่งกันเลยใช่ไหมคะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ ข้าวโพดก็บางต้นก็ยังเล็กอยู่ บางต้นก็สูงกว่าเพื่อน แล้วก็มาที่ มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศก็จะสังเกตได้ว่าตอนนี้เริ่มออกดอกเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเขาออกดอกเราก็จะรู้ได้ทันทีว่าอีกไม่นานเขาก็จะออกลูกให้เราได้รับประทานนะคะ เราก็จะได้เอามาใส่ส้มตำใช่ไหมคะ หรือว่าลูกชายออยก็จะชอบทานเล่นๆเนี่ยแหละค่ะ ทานมะเขือเทศกินเหมือนเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งเนาะ ก็เป็นอะไรที่มีความสุขมากนะคะ เวลาที่เราได้ทานผักนะคะ ทานผักทาน อะไรก็ตามที่เราปลูกเองผักผลไม้นะคะ มันจะรู้สึกว่าโหย มันมีความสุขกับเราได้ซื้อเขาเนาะ แล้วก็มันก็ปลอดสารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโคโรบี้วันนี้ก็อัปเดตให้ดูนิดนึงแล้วกันนะคะ ตอนนี้ใบใหญ่มากนะคะ ตอนนี้ก็รออย่างเดียวว่าเขาจะออกลูกนะคะ โคโรบี้เนื้อก็จะคล้ายกับ บางคนก็เอาไปตำแทนมะละกอ เดี๋ยวเมื่อถึงเวลานั้นเดี๋ยวออยจะอัปเดตให้ดูนะคะ รอดูว่าใบใหญ่ๆแบบนี้แล้วเขาจะออกลูกให้เราได้สมใจหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอลุ้นช่วยออยนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ปลื้มปริ่มนะคะ โหระพาของเราในที่สุดก็เริ่มชูคอนะคะ นางก็แบบเริ่มเปล่งปลั่ง แต่วันนี้ขออัปเดตให้ดูเพียงหนึ่งต้นไปก่อนละกัน แล้วเราก็จะมาดูดอกไม้กันต่อเนาะ หลังจากที่ดูผักแล้ว อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรโลโก้ของออย ออยจะชอบอัปเดตผักกับดอกไม้เนี่ยสลับกันนะคะ ก็จะได้รู้สึกว่าไม่เบื่อนะคะ ก็ดูผักไปด้วยดูดอกไม้ไปด้วย ก็เอาอีกแล้วนะคะ ดอกไม้ออยก็จะเป็นสีม่วงอีกแล้วนะคะ ก็จะมีสีม่วงนี่คือจะมีแทบทุกชนิดนะคะ ได้เอามาให้ ได้ดูกันเนาะ ก็ รู้สึกว่ามันสวยนะ ขาวม่วงนี่จะมี เยอะมากนะคะ ก็จะมีหลากหลายพันธุ์นะคะ อันนี้ก็เป็นกุหลาบ กุหลาบขาวตัวนี้จะขาวอมเหลืองนะคะ กำลังสวยงามนะคะ เช้าๆนะคะ เขาก็จะได้ เขาเรียกอะไร เบิก <laughs> นะ ถ้าเป็นคนเราก็คงจะเบิกตาเนาะ อันนี้ก็เบิกดอกเบิกใบเขาเอามาต้อนรับแสงแดดนะคะ ก็รู้สึกว่า สวยงามมากนะคะ เราดูแล้วเราก็สดชื่นนะคะ ก็บางต้นเนี่ยออยก็ยังไม่ได้รดน้ำให้ก็ รีบพอเห็นแล้วก็แบบรีบบันทึกภาพไว้ให้ก่อนเลยเนาะ ก็จะได้เห็นในความแตกต่างมีทั้ง <laughs> หลังจากได้ดื่มน้ำเนาะ แล้วเขาก็จะมีความสวยงามอีกแบบหนึ่งต้นนี้นะคะ ก็สวยมาก คือในความรู้สึกออยคือเวลาตอนเย็นเนี่ยเขาก็จะหุบนะ ดอกเขาก็จะหุบเป็นดอกตูมๆนะ ที่เราเห็นด้านข้างนะว่าหรือตอนเช้านะคะ ตอนเช้ากับตอนเย็นเขาจะหุบแล้วเวลาตอน สายๆบ่ายๆเขาก็จะออกดอกบานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีก ชนิดหนึ่งที่รู้สึกว่า โหปีนี้ประทับใจมาก อันนี้ออยซื้อมาแขวนนะคะ แล้วก็ ปลูกเขาใส่แล้วก็แขวนไว้ แต่วันนี้ยกลงมาเพราะว่าเอามาให้น้ำเขาหน่อย <laughs> เนาะให้เขาได้ดื่มน้ำแล้วเขาก็ออกดอกนะคะ มีสีขาวกับสีแดงนะคะ ก็จะสลับกันนะคะใน หนึ่งกระถางก็จะ มีสองสีนะคะ ก็จะใช้สองต้นสองชนิดนะคะ ก็จะเวลาออกดอกเขาก็จะประชันความสวยงามกันนิดนึงนะคะ แล้วก็ดอกสีขาว ดอกสีขาวพุ่มนี้ก็รู้สึกว่าสวยงามอีกแบบหนึ่งเนาะ ก็อันนี้เขาจะเป็นดอกเล็กๆนะคะ แต่ว่าในความเล็กของนางนั้น นางก็จะเปล่งประกายนะคะ ความสวยเพราะว่าเขาจะออกเป็นพุ่มๆนะคะ ถึงจะเป็นดอกเล็กแต่ก็เมื่อเวลาเราซูมเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมองเข้าใกล้ๆเนี่ยนางจะสวยนะคะ นางจะสวยไม่แพ้ชนิดอื่นนะคะ แล้วก็มานี่เลยนางเอกของเราวันนี้ก็คือลิลลี่นะคะ ลิลลี่วันนี้เอาลิลลี่สีแดงมาฝากเนาะ คราวที่แล้วสีชมพูนะคะ ชมพูชมพูวันนี้สีแดงแดงแดงนะคะ นางก็เปล่งประกายนะคะ ใส่กับแสงอาทิตย์ยามเช้านะคะ แล้วก็คุณเหลืองก็บอกว่าฉันก็ไม่ยอมแพ้เธอนะ <laughs> คุณเธอก็แบบฉันก็จะสวยประชันเธอนะคะ <laughs> หลังจากที่สีแดงนะบอกว่าตัวเองสวยแล้วสีเหลืองก็ไม่ยอมเช่นกัน อันนี้ก็เป็นลิลลี่สีเหลืองนะคะ เห็นไหมคะทุกดอกทุกชนิดนะคะ เขาจะมีความสวยงามในแบบฉบับของเขานะคะ ก็เหมือนกับคนเราเนาะ ต่างคนก็จะมีความสวยความดีความน่ารักแตกต่างกันไปนะคะ ตบท้ายด้วยดอกไม้สีชมพูก็แล้วกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม อาร์แอล Channel เอาไว้ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ อาร์แอล Channel นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ